ไป
ว่านายหรือเจ้ากรรมนายเวรนาย
ไปสัตว์มึงไล่ผู้จัดการออกไปก่อน
ผู้จัดการออกไปก่อนนะข่าวไล่
เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
อะไรลูก
Better Together
3 2 1
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
ใช่ครับผม
ก็เป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac ค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นอีเวนต์แรก
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
โปรเจกต์การควบรวมของ dtac แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่
ดูฮะ
ผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว True ทุกคนเลยครับผม
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
สักพักหนึ่งเลยเนอะ
อ่า
ผู้จัดการใช่
ใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
ไล่ไปแล้วกูไล่ผู้จัดการออกไปแล้ว
อ๋ออยู่เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
การควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายอย่างเลยค่ะอย่างก็จะมีถ้าลูกค้า True ก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะ
อ่า
ใช่
ตอนนี้ก็ยิ่งคูณ2ไปเมื่อมี dtac
ถูกต้อง ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
ฟุตบอล
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกมผ่าน Gaming Nation แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วยซึ่งผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
อ่า ฮะ เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย EP เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมด5 episode ได้ดูกันหมดยังดูหมดกันยัง
ดูแล้วเมื่อกี้
ดูหรือเปล่า
ดูพร้อมกันเลย้
ดูเมื่อกี
ครับผม
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออสรุปคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
คำตอบคืออะไร
หลายคนบอกเอ๊ะมันคาใจวันนี้นอนไม่หลับแล้ว
เราไม่ได้ดู EP สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
อ้าว
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
เอออ่ะจริงๆเนี่ยลองพูดใน dialogue ใน EP สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมา4 episode
อ่า
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะ
อ่า
อ่ามันยังไม่
ใช่
อ่ะ
ชัดเจนไงฮะ
เอออ่ะแล้วเฟิร์นตอบว่าอะไรเวลา
อ่า
ตอบไปว่าเนอะ
นะ
โอ้สั้นเชียว
เออ <laughs> มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ EP ที่5เนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอ
อ่า จบแล้วแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมฮะ
เสียดายจัง
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
อ่า
อ่า
เออหลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
ค่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
ค่าเหนื่อย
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 ค่าตัวค่าตัวค่าตัว
ค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัวค่าตัวอาจจะแบบ
รู้หรอ
ใช่
อืม
ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวบ้างให้
นะ
ได้ทำงานอีกเพียบเลยครับพวกเราทั้งคู่
หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
โปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะมันก็เดินอธิบายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
อุ๊ย
ปกป้องเหรอ ไม่ต้องพูดออกมา
เออมันก็ออกกล้อง
เป็นไงบ้างในการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆ5ตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็
อืม
สนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็สนุกสนาน
มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
พี่ชอบแกล้ง สมมติว่าเป็นซีนไหนเฟิร์น
โอเค
หรอ
แบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไรเงี้ย
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันนะแล้วผมก็เซลฟี่หน้าเขาตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลยหารูปหน้า
เออ เออ
เอา
ลิงยิ้มขึ้นมา
รูปลิงไปใส่อะไรเงี้ยเออชอบ
อ๋
แล้วก็
แกล้ง
อ
ถ่ายแกล้งขำๆเขา
ชอบแกล้ง
กรรมตามสนองเรา
อุ้ยใจเย็น
ก็ทำมาเยอะประมาณนึง
เออ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่เครียดไม่
คะ
สนุกดีค่ะ
เครียดสนุกครับผม
มีเขินไหมเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีค่ะถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออแต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เออเพราะทำมาจากใจ เออเพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
เออ
จากบทนะจากบท
อ่าแต่ inner ก็คือได้เลยเนาะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งทางจากบทแล้วก็จากใจครับผม
อ่า
อ่า
inner คือได้
inner ไหม
ฮะ
มาก
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีเล่นกวนๆกัน
อ่า
เออ
เขาก็ให้ improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอด
ใช
อ่
เนี้ย
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
า
relate กับความรู้สึกไหมล่ะ
เออมันยังบท
เออ
มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็
เออ
สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็สนุกดี
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5
อืม
episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับ
เรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
ไป
อ่า
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ถาม ก็ไปดูเอาเนี่ย EP แรก
อ๋อ
อ๋อจะเป็นซีนแบบนั้นเลยทำแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
อืม
เออ
บ้านะ
เออ
บ้าเหรอบ้าเหรอบ้าเหรอ
อ่ะ อ่ะฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่าง
อ่ะฝากหน่อย สัญญาณชัดเจน
True และ dtac
สัญญาณดีแน่
ครับผมครับผมยังไงก็ฝาก True และ dtac นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดนะครับ
รับสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ dtac ทุกคนนะคะ ก็อยากให้มาใช้ True และ dtac กันเยอะๆนะคะ
อ่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อ่ะ
ครับ
มาซึ่งคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยังเมื่อกี้เรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่อง
ยังเลย
ใจโอ
ส่วนตัว
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไง
เคโอเค
เออ
เฟิร์น
เขาให้รอถามเจ้าตัวเนี่ยวันนี้ก็น่าสื่อละ
เออเราถามเฟิร์นเลยเนี่ยเออ
วันนี้ เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่
จีบ
อยากเออ
ถามตลอดเนี่ยเขาอยู่
เออ
พี่ฝากถามตลอด
ต่อหน้าแล้วเราเป็นสักขีพยานได้
ไหนๆอยู่ตอนหน้า น้องนายก็ถามเองเลยเพราะอยู่คู่กันแล้ว
เออ ว่าเป็นแฟนกันไหม
เออ
เอ้ย <laughs> คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความ
เออ
หนูก็มัน
สัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆ
เออ
ผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือ ไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้ว นี่คือ partner ที่ดีมาก
อืม
ว้
ครับ
อืมวันนี้คุณเฟิร์นเขินนะได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากถามเราแล้วเ
าว เออ
เออไม่ได้ผ่าน
ขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดฮะ
บอกเฉยๆบอกเฉยๆ
เขาบอกเหรอ
ครับผม
อ่ะเป็นไงพอเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำตอบให้ยัง
เออ
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูด
เออ
ยาวเลย
ก็คือน้องนายยังไม่เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่า
อ่ะพี่ถามมา
จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่
ยังไงลูก
อ่า
เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้งคู่ทำในทุก
เออ
เออ
วันทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่ง เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างก็ตาม
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
อืม เฟิร์นละพร้อมหรือยังคะ
พร้อมอะไร
แต่งงานเหรอ
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
พร้อมเลย
สคริปต์จากไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่จะแบบเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
เราจะหยุด คำถามมันต้องขยายบ้าง
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
อ่าขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใครมีใคร
ใช่ขาดทูกับดีแท็กไม่ได้เลยค่ะ
นี่ฟังฟังเมื่อกี้น้องนายพูดว่าอะไรนะลูก
เอ้ย กลับเข้ามาจนได้
ก็มีใครเขาตอบแล้วทูกับดีแท็ไง
อ่าอ่ะแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
เออ มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เขาถามเธอค่ะ
เอออ่ะถามฉันเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย มันอีกแล้ว
ไม่ว่าเบาหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่นักข่าวค่ะ
โอ้รวมทีมด้วยเหรอ
เออรวมทีม
รวมทีมขยี้เนี่ยเมื่อกี้
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
ฉันยกพวกมาวันเนี้ย
อ่ะถามมา
เออ
พร้อม
เอาสิ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะ
อืม
อืมใช่
ก็พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
อืม
ใช่
moment หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะน้องนาย
ที่ต่างคน ต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนไปเยอะไหม
มันก็ มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออ เออหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงกระตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
เออเนอะดูน่ารักน่ารักหวานหวาน
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
เรียบร้อยเหรอ
เราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
เออจะบอกชอบไหม
แม่บ้านแม่เรือน
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
สนุกไหม
เออ
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไรอันนั้น
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะ
เออ อ่า เออ
ใช่
อยู่
จริงๆ 2 ปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะว่า
เออ
อ่า
ครัวทำแล้วครัวพังใช่ไหม
เออจำ อ่า
เออ
แต่ปีนี้ได้ปีนี้เออปี
ที่ไม่
ไม่
นี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อย
ไม่
อู้แสดงว่าเรา
มากจริง
เออ
จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
ๆจำก็มีอะไรก็คุยกันตลอดอย่างเงี้ย
น้องนายกล้ากินเหรอคะวันนั้น
อะไรนะ
<laughs>
อร่อยมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
อร่อยเหรอ
อร่อยมากจริงๆ
อ๋อ
เขารู้
รสชาติเป็นไงรีวิวรีวิว
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมอะเป็นคนชอบแครอทเค้ก
เออ
มันมีมันติดหน้า
โอเค
ทำไมไม่เห็นนะอืม
เก่ง แน่
อ่ะต่อน้องนายลูก
ติดหน้าเห็นแกะเลย
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกิน carrot cake แล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพีแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็
เออ อ๋อ
น่ารักมากเลย
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่
จริง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ
อ๋อ
appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลา7
เออ
ชั่วโมงในการทำ
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าแครอทหมดไปทั้งสวนมาก
เออเออ
ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะว่าลูกแรกๆเสีย
เออ เราเก็บ detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่ง
ใช่
อ่า
เป็นเค้กแครอท
อ่
อ่า
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็
า
อ่า
เออ
จะแบบ อ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็ทำมา
แล้วเรา
แล้วก็ถาม
ไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
อืมอืมอืม
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
ก็เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
เออแล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันที่5นี่ทำงาน
ไม่ว่าง
ผมทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับแล้ว
อืม
ก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็
อ่า
ทำงาน เย็นวันนั้นนี่ก็น่ารักก็หาเวลาให้กันและกันตลอด
อ่า
เอออุ้ยชมตลอดเลยอ่ะ
เลยอ่ะตัวเล็กเลยอ่ะ
ใช่
เออนักข่าวเบ้ปากนะคะ insert ได้เลย
ข่าวเลยค่ะเออ
มีของขวัญให้เขาไหมครับ
เออของขวัญต้องมี
<laughs> มีครับมีครับ
อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะคือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
เออ อ๋ออุ้ยแสดงว่าให้หลายชิ้นเหรอคะน้องนาย
ให้ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่ง
เออ
ใช่
กองใหญ่นั่นคืออะไร
กล่องเปล่า
ไม่ใช่กล่องเปล่า
ตกใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
เป็นกีตาร์เขาซื้อกีตาร์ให้
โอ้
โอ้
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราอ่ะ
เออทำไมมันเก็บรายละเอียดเยอะเยอะได้เยอะมาก
อย่า
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
กับเฟิร์น เออเขาเขียนว่า
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
อ่า
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
ไม่งั้นโพสต์แล้วกันพี่จะไปประกอบ
<laughs> เขาเก็บไปดูกันดิ
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างนายนายพูด
ข่าว
รอ
มาเลย
โอ้โห
เขาก็สลักชื่อใช่ไหม
อ่
อ่า
สลักชื่อให้สลักชื่อ
าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ใช่เป็นความทรงจำที่ดี
ถ้าลองเล่นยังนาย
อะไรนะ
ถ้าลองเล่นยัง
วันที่27ครับบอกเลยรอดูครับ
อ่า
คอนเสิร์ตพี่แจ้ครับผมเอาขึ้นแน่นอน
อ๋อก็เจอพี่แจ้
อ๋อ
จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้นเวที
ขายงาน
ใช่ใช่ใช่
คอนเสิร์ตเลย
งานใหญ่แล้ววะงานใหญ่แล้ว
อ่ะทำไม อ่ะ
เปิดตกใจงาน
เก่งเก่งกิ
ถามเฟิร์น
ใหญ่แล้วนะ
เดสกาแล้ว
งานใหญ่แล้วนะ
งานใหญ่
ถามเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเพราะเห็นเขาเล่นทุกวันหรือไง
เออเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ยไม่เก่งไม่เก่งนี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
เออ
พอแล้ว
อ๋อ
ก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอะ
เออ
ไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไปก็ไม่รู้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เธอผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็เที่ยว
ใช่ใช่
เออ
ถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยไปทั่ว
เออเออเออ
เออแต่ก็ชอบดันเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
ถูกใจ เออ
หมายถึงกีตาร์
อะไร
อุ้ย
เอ้
ค่ะตอบแล้วค่ะ
ชอบกีตาร์
นี่มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบแล้วนายตอบเร็ว
ย
ช่วงเอง
ชงเอง
เร็วพี่รออยู่
นายต้องตอบแล้ว
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
นายอย่าไปกลัว
คนแถวนี้บอกโอย
คันหัวคันหูเหรอ
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก ที่แบบว่า
เรื่องอวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday กันทุกปีอยู่แล้ว
ก็ต้อง Happy Birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละแต่เธอไม่บอก
มันต่างจากเมื่อก่อน Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้
เออ
Happy Birthday เกินเพื่อน
เออ ฮะ
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดีซึ่งน่ารักมากๆแล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคน
เออ
เออ
ที่ใส่ใจคนมากๆเลยครับ
อ่ะงั้นอัปเดตกันก่อน
นั่นแหละครับ
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์สถานะขึ้นในมา step ไหนละ
แฟนหรือยัง
จากเขาเรื่องจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น อ่า
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอดไป
ผม
อ่า
ยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าอ่ะไม่ต้องจีบแล้วพอแล้ว
ขอนะ ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสา
ผู้ใหญ่
ขอจีบเขาเรื่อยๆเองผม
อ่
เออ
เป็นคนอาสาผมรู้สึกว่า
า
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้จัดการมาเองแล้ว
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็
อืม
ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะง่าย
นั่นแหละ ครับผม
อ่า
เปิดแล้ว
เขาขอเป็นแฟนแล้ว
ทางเราแล้วแหละทางเราแล้วแหละ
ตอนหน้าสื่อเรา
เออ อะยังไง
มาจากเราแล้วมาจาก
ตอบยังไง
เราแล้วตอนเนี้ย
yes or no
คำตอบเรามันจะต้องแบบ
เขาตอบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
ถ้าเรียกแฟนเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลยค่ะ
ต้องงี้
มันแน่นอนว่ะ มันแน่นอน
มันต้องอย่างงี้
มันแน่นอน
เออ
มันแน่นอน
เนาะแต่ว่าการพูดคุยกันของนายคืออย่างที่น้องนายบอกคืออยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกันไปเรื่อย
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขา
อ่า
ๆอืม
คุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความสุข
เออ
พูดจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะมันก็ได้ดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
ใช่
อ่า
ปากสั่นนะพี่นายปากสั่น
<laughs>
ทำไม
อย่าอินเสิร์ตนะคะ เวลาเขินค่ะ
ซูมชัดขนาดนั้นเลย
พยายามเก็บอาการ
เออ
ฝั่งนู้นอะ
เวลา
อยู่เนี่ย
น้ำพริกเธอซูมชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
เขิน
จริง
จะแกล้งลูกฉันเลย
อยู่มุมข้างไง
เขินนะ
เอ้ยหนีมาอยู่ฝั่งนี้หนีมาอยู่ฝั่งนี้
ยังเขินเหรอฮะนาย
เออนะ
ปกป้องผู้ชายตลอด
กลับมาแน่
ให้ไปเจอบ้าง
ไปเฟิร์นกลับมานี่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
เออแหมปกป้องผู้ชาย
พอมันได้พูดอย่างนี้ไปแล้วเรารู้สึกโอเค
รู้สึกไงเมื่อกี้พิธีกรเขาบอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละเป็นคู่รักแห่ง
เขาบอกว่าพี่แบมบอก
คือ
ปี
เป็นคู่รักแห่งปี
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่า
เวที
อ่า
ซึ่งการกระทำมันก็สำคัญนะครับ
เออหวานไหมฮะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ
หวานหวาน
เออ
นั่นแหละครับ
เป้ปะ
พัดดีไหมครับพัดดีไหมครับ
พัด
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมฮะ
สวยไหมคะขอดูหน่อย
ไม่ให้
<laughs>
อะยังไงจะบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราไหมคะ
เออที่ผู้ที่แบบ
คู่เราคือ
เอ่อ
เป็นผู้ที่แฟน
ลุ้นกันมาตั้งนานตั้งแต่ friend zone จนวันนี้มาเป็นแฟนแล้ว
support มากเลย
ก็ขอบคุณ ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับ
ลูกค้ามึงปะเนี่ย
ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็
อืม
ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนได้บ้างนะครับ
เออ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
อ่าน้องไบร์ทค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่า
โอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอไม่ขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชนทั้งคู่ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
รอยิ่งกว่า ขอบคุณตัวแทนหมู่บ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยว insert